มาเพื่อนๆ มากินมะม่วงอบแห้งด้วยกัน มัน ก็น่ากินอยู่นะ ซื้อมาจากเมืองไทย ว่าสั่งแบบที่แบบว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลแต่เหมือนเขาใส่น้ำตาลนะเนี่ย ก็เขียนว่านาทูเรนนะ ตอนสั่งอะ สั่งในอินเทอร์เน็ตอะ บอกว่า เอาแบบที่ว่า ไม่มีน้ำตาล แต่นี่ไม่เห็นบอกว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะแต่บอกว่านาทูเรน นาทูเรนมันก็บอกกันแล้วว่าธรรมชาติใช่ไหมแสดงว่าอาจจะไม่มีน้ำตาลก็ได้นะ อร่อยเพื่อนๆอืม สาแบกมา ลูกคนเล็กชอบสั่งให้ซื้อมาให้ เหนียวเหนียว แต่มะม่วงกวนเขาไม่กินนะ มะม่วงอบแห้งเขากิน เพราะที่นอร์เวย์มันก็มีขายอะ แต่แพงมากเลย ฝนตกออกไปทำอะไรข้างนอกก็ไม่ได้ก็ นั่งอยู่ในบ้านแล้วอยู่คนเดียวด้วย กินมะม่วงกัน มามา ใครอยากทักมา ข้อดีคือ อร่อย ข้อเสียคือ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเบาหวานขึ้น